สวัสดีครับพบกับผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์สาขาสตึกนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่อำเภอโพธารามนะครับ จังหวัดราชบุรี ตัวนี้ผมก็ได้ติดเป็นชุด ACDC นะครับ 1,500 วัตต์ 2 แรง 6 แผ่น ติดได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ เกิดปัญหา submerse พังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น submerse ตัวเดิมนะครับ ที่ผมลงไว้ประมาณ 2 เดือน มันได้พังผมก็เลยเปลี่ยนตัวให้แกใหม่นี่ครับเปลี่ยนจริงนะครับซ่อมจริง
เครมจริง
เดี๋ยวตอนนี้ครับผมก็จะลงเป็น submerse ตัวใหม่นะครับ ตัวเก่าอยู่นี่ครับ เดี๋ยวลงเสร็จยังไงผมจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ หลังจากที่ผมได้ลง submerse เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเก็บรายละเอียดไว้กับที่เดิมนะครับ น้ำก็จะไหลประมาณนี้ครับ เพราะว่าตัวนี้น้ำลึกมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากติดกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ